สวัสดีจ้ะพี่น้องแม่น้อยมากิน ร้านนี้เป็นร้านอาราบิกนะคะ หรือว่าร้านคนแขกเนาะเป็นอาหารเป็นขนมแขก ก็ว่าได้เนาะ Sweet Fruity นะคะ แม่น้อยสั่งเป็นตัวนี้ค่ะ เมนูน่ากินทั้งนั้นเลย อืม ทัฟฟี่เอา คิดแคทแม่น้อยบ่รู้ว่าตัวใดคิดแคท บ่แน่ใจ แล้วก็แม่น้อยดูมันมีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะเป็นตาซื้อฝากป้าๆเนาะ แต่ป้าๆก็จะบ่มีอารมณ์ร่วมนำเราเดะ มีแต่ของน่ากินเลย นะคะตากินเบิด เอาแกไม่เห็นน้ำอันนี้เหรอ น้ำสมูทตี้เหรอ
ไม่กิน
แต่แม่น้อยลองกินอันนี้ กาแฟแขก Arbitska กาแฟ เดี๋ยวลองดูเขากำลังทำให้กินอยู่นะ อันนี้ก็มากิน อยู่ในจังหวัดค่ะ โอ้เขากำลังเฮ็ดปีคนทำก็หน้าตาดีดี คนมารับออเดอร์ มานั่ง หาแนวกิน หากินร้านบรรยากาศโอเคมากเลย โอ้ว้าว มาแล้วพี่น้อง อันนี้ของแม่น้อย Ja, tack. Jättefin. สวยอ่ะ น่ากิน อันนี้คิดแคทเหรอ อันนี้ฟลุกอะไรไม่รู้ฟลุกสักอย่างนี่แหละ นี่จ้า Arbitska กาแฟ นี่เด้อจ้ะ วิธีกินน่าจะเอาอันนี้ เอาอันนี้เทใส่นี่ แล้วมีขนมแถมให้นะคะ ในนี้ก็จะมีกีวี มีแตงไทย เขาเรียกว่าคันตาลูป สตรอเบอรี่ สับปะรดกล้วย ของบีบีก็สวย เอาของแม่ไหม อ่ะ สวยจริง professional มากเลย แม่กำลังงงกับกาแฟ เดี๋ยวก่อน
เอามือออกหน่อยครับ
เอาเถอะสนะนึกว่าทายแล้วแล้วเนาะ
Vilken av dem? Och eller ner?
ไหน
Arbitska grädde.
ฉันจะเชิบเชิบลองกาแฟดูซิ
Den här
คิดว่ามันจะต้องแบบนี้แหละ อุ้ยกาแฟก็ยังร้อนนะจ๊ะ ต้องเทลงนี้แน่นอนเดา อ๋อ มันฮ้อน มาฮ้อนนะ ไหนลองกาแฟก่อน กาแฟเขาใส่เครื่องเทศอีก แล้วเขาจะมีขนมให้ชิ้นหนึ่ง มีน้ำเย็นให้นะคะ อันนี้คือแก้วน้ำเย็น แก้วเป๊กน้ำเย็น กาแฟจะหอม แล้วก็จะจะมีความเป็นเครื่องเทศมากมาย เห็นแต่เขากินใน YouTube อืมตัวข้างในจะเป็นแพนเค้กค่ะ แพนเค้กอืมแพนเค้กใส่กล้วย ฉ่ำมากนะ ซอสนี่ฉ่ำมาก เปรี้ยวตัดหวาน บรรยากาศเหมือนนั่งอีกเมืองหนึ่งประเทศหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันนั่งอยู่อีกหนึ่งประเทศ น้ำราดไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่ว่าอร่อย
นูเทลล่ามันก็เขียนอยู่ กระปุกน่ารัก
อืมมันเป็นกระปุกสำเร็จ พอดีกินเนาะแบบบ่หลายไปบ่น้อยไป ชิ้นหนึ่งแบบโอเค เอากล้วยไหมแกชอบกล้วย ก็ไม่ได้แพงแต่พี่น้องเก้าสิบเก้าเอง เทียบกับบรรยากาศ หน้าตาอาหาร รสชาติ ห้าดาวไปเลย ถือว่านี่เป็นความแปลกใหม่ของแม่น้อยเนาะ ย่างผ่านอยู่แต่บ่เคยกินจักเทื่อสิแวะยามใดก็บ่ได้กินจักเทื่อมื้อนี้ตั้งใจตรงดิ่งมาเลยมื้อ พาเบบีเดินไกลมากเกือบ มา เกือบสองสองโลนะจากปลายรถเมล์
เวอร์ไม่ถึงโลเลย
อืมถึงอยู่นะตั้งหลายล็อก ถ้าไปถึงถ้าไปถึงร้านจีนนะสองโลเคยวัดกันแล้วกับไอ้ขวัญ จากในเมือง มันมองไม่ไกลเพราะว่าเราเดินในเมืองไงมีห้างร้านให้เราเดินดู เดี๋ยวจะพาไป ราเมง กินแขกแล้วก็ไปกินร้านราเมงต่อแต่ กาแฟเขาหอมที่จับได้เลยอย่างหนึ่งคือขิง ขิงแน่ๆเลยขิงอ่ะ
Du ska sitta, du sitter.
เขาเฮ็ดดีเนาะ จ้าน้ำเย็น เซตกาแฟเซตนี้แค่สามสิบเก้าโครน สามสิบเก้าโครนแต่ว่าแม่หน่อยบ่เห็นในเมืองแม่หน่อยมีขายได้แบบนี้ คือฮอดพี่ปอนเนาะ อยากให้นางซิม แซ่บ ฟีล อย่างฟีนเลย สตรอเบอรี่กินกับซอสนี้เข้ากันเนาะ ต้องส่งภาพให้ป้าถินดูมามา เขาส่งกลับมาคืนหน้าหงายตอนนี้เขาอยู่ซาป่า ป้าจะซื้อทริปให้ไปเที่ยวกับป้าถินอยู่นะ ที่เขาซื้อทริปทัวร์ต่างประเทศนะ
Om du lägger in hundra spänn, tvåhundra spänn, det ska du tjäna. Du måste, du måste ha koll på mina, min mamma, tusen
หอม หอมขิง หอมเครื่องเทศ
Jag har haft mitt tre, fyra månader jag har tjänat pengar. Det är nästan
อืม ขอกินต่อกันนะจ๊ะ